แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้สื่อสารลงไปครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมเราจะต้องไปควักเงินเราฮะควักเงินในกระเป๋าให้กับผู้ที่มาจัดเก็บทำไม สวัสดีครับนักศึกษาครับนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะได้พบหน้ากันผ่านช่องทางออนไลน์ครับ เพราะฉะนั้น ในครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าครั้งก่อนเราเรียนเรื่องปัญหาเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่อาจารย์สรุปมาให้ว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อให้ท้องถิ่นของเราเนี่ยเพื่อให้การคลังที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ย มันพัฒนามากยิ่งขึ้นระบบการคลังมันพัฒนามันสามารถส่งเสริมคนในชุมชนให้มีความเป็นอยู่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นเราจะทำยังไงอาจารย์เสนออย่างนี้ฮะปัญหาทางการคลังที่เราพบเจอเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ ตั้ง7ปัญหานะปัญหาในเชิงนโยบายนะครับปัญหา มันก็เกิดจากการที่ผู้บริหารกำหนดนโยบายที่รัฐบาลกลางกำหนดนโยบายขึ้นมามันก็เป็นภาระนะหรือปัญหาด้านโครงสร้างรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัญหาที่3ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการคลังของท้องถิ่นปัญหาที่4ก็เป็นปัญหาความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบริหารการคลังปัญหาที่5ก็เป็นปัญหาเรื่องการจัดสรรรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราพูดกันนะปัญหาที่6ก็เป็นปัญหาการจัดสรรรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัญหาที่7ก็เป็นปัญหาด้านกฎหมายนะฮะซึ่งเหล่านี้แหละที่เป็นปัญหาที่เราจึงต้องมาหาวิธีทางแก้ไขเพื่อให้การคลังท้องถิ่นของเราเนี่ยมันพัฒนามากยิ่งขึ้นในส่วนของระบบของมันนะครับซึ่งแนวทางการแก้ไขเนี่ยมีดังต่อไปนี้ครับนักศึกษา1ฮะเราควรจะมีการส่งเสริมการพัฒนารายได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโดยการเชื่อมโยงกับรัฐบาลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวรัฐบาลเองเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ถ่ายโอนภารกิจบางอย่างนะครับมาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการแทนตนเองเพราะฉะนั้นนโยบายที่ถ่ายทอดถ่ายเทมาให้เขาเนี่ยที่อยากจะให้เขาเน้นการพัฒนาเนี่ยควรขยายฐานภาษีและกำหนดแหล่งรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยเช่นภาษีการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเก็บจากธุรกิจที่พักสนามบินนอกจากนี้รัฐบาลอาจจะต้องมีการสร้างแรงจูงใจทางภาษีแก่สถานธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ให้เงินสนับสนุนเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นด้วยตลอดจนการนำภาษีการท่องเที่ยวมาจัดตั้งเป็นกองทุนที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นว่าเราอยากจะแก้ปัญหาในท้องถิ่นเนี่ยให้มีรายได้มากยิ่งขึ้น เราอาจจะไปสนับสนุนในเรื่องภาษีของเขาอย่างเช่น มีการลดหย่อนภาษีให้เพื่อจูงใจให้เขาพัฒนาชุมชนของเขาครับให้เกิดแรงจูงใจนะครับหรืออาจจะ รัฐบาลก็ต้องร่วมมืออาจจะลงแรงลงอะไรไปบางอย่างครับเพื่อให้มันมีแลนด์มาร์คเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นให้คนไปเที่ยวเยอะๆเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายฐานภาษีนะครับหรือแหล่งรายได้นะฮะที่รัฐบาลต้องทำ2ครับ รัฐบาลก็ควรจะออกกฎหมายนะครับเพื่อรองรับการกำหนดแหล่งรายได้ของท้องถิ่นให้มีความชัดเจนขึ้นนอกจากท้องถิ่นเองเนี่ยจะต้องออกเทศบัญญัติออกข้อบัญญัติต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะช่วยด้วยนะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันพร้อมกว่าครับและการเขียนไว้ในกฎหมายอย่างชัดเจนการกำหนดแหล่งรายได้แหล่งภาษีอย่างชัดเจนไว้ในกฎหมายเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาการตีความหรือการทะเลาะกันหรือถ้ามีก็มีน้อยที่สุดครับและ3ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับระบบระเบียบการบริหารการจัดการองค์กรและก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติในกระบวนการทำงานของตัวผู้บริหารของตัวคณะทำงานเพื่อรองรับต่อสภาวะการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสังคมการเมืองเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามโลกสมัยใหม่ครับซึ่งโลกทุกวันนี้ก็อย่างที่เรารู้ครับว่ามันหมุนเร็วเหลือเกินครับการใช้คอมพิวเตอร์การเข้าถึงสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นต้องเป็นผู้นำที่ดีครับต้องพาคณะทำงานต้องพาคณะผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหลายครับเดินไปสู่ทิศทางที่เป็นโลกของดิจิทัลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ4ครับ ในขณะเดียวกันนอกจากผู้บริหารผู้นำท้องถิ่นเนี่ยจะต้องให้ความรู้ต้องเป็นผู้นำที่ดีของผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วอย่าลืมครับอย่าลืมอย่ามองข้ามประชาชน ท้องถิ่นเองควรจะจัดให้มีการให้ความรู้กับประชาชนอบรมให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้รับทราบถึงเรื่องเศรษฐกิจภาษีว่าเพราะเหตุใดคนเราทุกวันนี้คนในท้องถิ่นทำไมทุกคนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจครับว่าการเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ และภาษีที่ทุกท่านเสียมาเราจะนำไปใช้จ่ายอย่างเหมาะสมอย่างมีประสิทธิภาพครับเหล่านี้เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจคนเราฮะเมื่อมีความรู้ความเข้าใจแล้วเขาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้สื่อสารลงไปครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมเราจะต้องไปควักเงินเราฮะควักเงินในกระเป๋าให้กับผู้ที่มาจัดเก็บทำไมให้ไปทำไมมันก็เกิดคำถามเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องให้ความรู้กับประชาชนครับประการที่5ครับก็ควรมีการกำหนดอัตราภาษีอัตราค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้มันมีความชัดเจนคำว่าชัดเจนในที่นี้หมายความว่ายังไงในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาจะมีการพัฒนารายได้นะครับโดยองค์กรท้องถิ่นของเขาเนี่ยจะคำนึงถึงการเข้าถึงบริการสาธารณะของประชาชนทุกกลุ่มอย่างเสมอภาคกันเขาจะกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมไว้อยู่3รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกเขาจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราที่เท่ากับต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดให้บริการเท่ากับต้นทุนเลยเขาให้เท่ากับต้นทุน ไม่เอากำไร 2ครับรูปแบบที่2เขาจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราที่เท่ากับต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดให้บริการสำหรับประชาชนบางกลุ่ม อย่างเช่นเขาอาจจะมีการแยก เป็นฐานอย่างเช่นผู้พิการเท่านี้ผู้สูงอายุเท่านี้เด็กเท่านี้ฮะ และก็รูปแบบที่3ครับเขาก็จัดเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราที่ต่ำกว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการบริการสาธารณะให้แก่ประชาชนในท้องที่อันนี้อาจมีความแตกต่างไปตามช่วงเวลาการให้บริการหรือกลุ่มผู้ให้บริการหรือจำนวนผู้ให้บริการอย่างเช่นถ้านักเรียนมาเป็นกลุ่มอาจจะเก็บอัตราเท่านั้นเท่านี้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงท่องเที่ยวก็อาจจะเก็บเท่านี้แต่เมื่อช่วงไหนที่ไม่ใช่ไฮซีซั่นก็อาจจะเก็บค่าบริการลดน้อยลงอันนี้ฮะคืออเมริกาเขาใช้วิธีการอย่างนี้ฮะแล้วส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่แสวงหากำไรแต่เขาจะใช้วิธีการจัดเก็บต่ำกว่าต้นทุนหรือเท่ากับต้นทุนอ้าวแล้วแบบนี้รายได้เขาจะมาจากไหนล่ะอาจารย์ก็มาจากการท่องเที่ยวไงครับค่าบริการเนี่ยเป็นเงินที่ท้องถิ่นเนี่ยพยายามช่วยสนับสนุนครับทุ่มลงไปเลยสนับสนุนลงไปให้มันเกิดการกระตุ้นให้คนอยากมาท่องเที่ยวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนมาท่องเที่ยวเนี่ยเขากำลังนำเม็ดเงินซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าการมาเก็บค่าธรรมเนียมตรงนี้อีกเห็นไหมฮะมันก็เป็นการวางแผนเพื่อจะหารายได้จากทางอื่นมาแทนแล้วก็ทางอื่นที่นำมาแทนรายได้จากการค่าธรรมเนียมเนี่ยก็มีจำนวนที่มากกว่าด้วยก็เป็นการวางแผนงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือวิธีการพัฒนาระบบการคลังท้องถิ่นของเรานะว่าเราควรจะพัฒนาเช่นนี้นะและก็อาจจะเอาอเมริกาก็ได้ครับเป็นแบบอย่างเพราะว่าท้องถิ่นของเขาเนี่ยการจัดเก็บรายได้เขาทำแบบนี้โดยไม่ได้คำนึงถึงกำไรมาเป็นหลักแต่เขาจะคำนึงถึงการดึงมวลชนการดึงผู้คนเข้ามาในท้องถิ่นให้มากๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เราก็ค่อยไปเก็บรายได้จากทางอื่นแทนและกันซึ่งก็มีปริมาณที่มหาศาลกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดถึงนะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบการคลังท้องถิ่นซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อน ให้ท้องถิ่นของเรานะครับสามารถพัฒนาไปอย่างมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนเป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐด้วยสำหรับเรื่อง วิชาสำหรับวิชาการพัฒนาระบบการคลังท้องถิ่นของไทยนะครับอาจารย์ก็ได้ อธิบายตั้งแต่ที่มาจนไปถึงจุดจบณวันนี้ก็หวังว่านักศึกษาจะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับหากมีปัญหาที่จะสอบถามใดอยากจะรู้ลึกมากกว่าเดิมอยากจะเข้าใจมากกว่าเดิมก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ทางช่องทางของไลน์กลุ่มนะครับที่เราจะมีไลน์กลุ่มกันขึ้นมานะครับได้เลยนะฮะก็อาจารย์ก็ยินดีที่จะ อธิบายเพิ่มเติมให้นักศึกษาที่สนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับได้นะครับสำหรับ วิชานี้อาจารย์ก็ต้องขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับแล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสเจอกันอีกก็จะได้เจอกันในรายวิชาถัดๆไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ